ว้าว เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ เพิ่งเห็น รู้หรือเปล่าว่าเจฟมาลง Space Tone ได้อะมาครับอยู่กับผม MSK แล้ววันนี้ผมมากับเจฟตัวใหม่ล่าสุดนะ ฉลามที่มีเอฟเฟกที่จะสามารถย้ายการ์ดใบนี้ได้นะครับ แล้วก็การ์ดใบนี้เนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะสามารถหยุดยั้งการย้ายของมันได้ ก็คือมันย้ายไปตรงไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็น location ของ Storm หรือว่า location ของ Professor X นะครับ เจฟก็จะสามารถ วิ่งไปที่ location นั้นได้แต่ผมซื้อมาเลยแล้วกัน 6,000 no refund no refund ก็คือ รับคืนไม่ได้ แต่ผมจะไม่เสียใจ เพราะว่าน้องน่ารัก อันนี้เป็น ID ของคุณนัทนะครับ Best Supporter ของผมเอง ส่วน deck นี้นะครับ ผมได้ไอเดียมาจากคุณ KK Double K นะ ผมยืมเข้ามานะครับ ก็ deck นี้นะจะเป็นคอนเซปต์ประมาณว่าเดี๋ยวเราจะต้องล็อก location ให้ได้ ไม่ว่าจะล็อกด้วย Storm หรือว่าล็อกด้วย Professor X นะครับ เจฟจะเป็นตัวที่สามารถ ย้ายไปที่ location ที่ถูกล็อกทั้งคู่ได้นะครับ แล้วเรามีตัวที่สามารถเติม location นั้นๆได้ คือหลักๆ คือเราเอาชนะ location ใด location หนึ่งไปก่อน และอีก location หนึ่งเราพยายามล็อกให้ได้แค่นั้นจบ deck นี้ปิดจบง่ายๆนะครับ เดี๋ยวผมเล่นให้ดูเลยดีกว่าสำหรับ deck ของคุณ KK นะ โหดมาก Eugene WJ ผมจะพยายามใช้ ไอ้เจ้าเจฟนะ ให้มันได้แบบ ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ มาถึง turn หนึ่งโดนสคาครับ สิ่งที่ผมทำคือลงซีโร่ไปเลย ที่ทางขวาสุดแล้วกัน Very good ครับ
Friendly neighborhood Spider-Man here.
แล้วลงไททาเนียต่อ ไม่รู้ว่าเกมนี้ เจฟจะได้ใช้หรือเปล่า Storm ครับ ผมสามารถที่จะ ชนะได้ location หนึ่งนะ ผมรู้สึกว่าเราชนะตรงกลางไปเลย ส่วน location ทางขวานะครับ มันเป็น Monster Metropolis นะ ผมมีเป็น Magneto ที่น่าจะโอเคอยู่แล้ว เขายัง outplay ตรงกลางเราได้ แต่ถ้าเกิดเขา outplay มาเนี่ย ผมก็ยังมีเป็น Magneto หรือว่า Doctor Doom เติมกลางได้ งั้นผม Daredevil ครับ เขามาจริงด้วยนะ ยังสู้อ่ะ โอเค เรามีเจฟ <laughs> เจฟมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ ถ้ายังเติมตรงกลางได้ สมมติเขาเติมด้วยอัลตอนนะครับ เขาจะได้ตรงกลาง 6 power เราเติมตรงกลางได้ 5 power ถ้าผมอยากเอาชนะตรงกลาง ผมต้อง เจฟบวกดูม เอาตอนตรงนี้เขาเป็น9เราเป็นดูมเราเป็น10อันนี้คือผมพยายาม คิดเลขนะ เขาวอปมันก็คือ3แต่ก้อนหินไม่ได้แบบ matter ขนาดนั้นครับ ผมคิดไว้แล้วว่าเดี๋ยวถัดไปเขาจะเล่นเป็น เอาตอนมาเติมอะไรเงี้ยหรือว่า Doctor Doom Doctor Doom คือเราอาจจะแพ้ได้แต่เอาตอนผมว่าเลยไม่แพ้ เจฟย้ายได้นะครับ ผมเจฟย้ายเข้ากลางได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่มี ของที่จะเติมเนี่ย เขาก็แตกมีเพย์ไหนที่ดีบ้างเจฟออกขวา ลงดูม แต่ยังแพ้ให้กับอัลตรอนได้ เจฟออกขวา ลงดูมซ้ายแพ้กับเอ้ยไม่แพ้ให้กับอัลตรอนดิ อย่างเงี้ย เอาตอนลงนี่นะครับผมตีว่าเอาตอนลงทางนี้นะ จีจี เจอกับลาเทน Zero ครับ เราก็เล่นตาม step ไปนะ Zero ไททาเนีย หรือว่า Zero Lizard Zero Lizard ดู make sense กว่านะครับ turn สุดท้ายเราเล่นไททาเนียบวกกาโมล่าได้ เวลาผมเล่นนะผมจะคิดเสมอว่า turn สุดท้ายเราจะทำอะไรต่อ นั่นคือปรัชญาของผม ส่งเจฟมาให้ผมได้ไหม ยังไม่ได้ใช้เจฟโชว์เลยเนี่ยแค่นั้นแหละ <laughs> มาร์คที โอเคครับ เราไม่เห็น location นะว่าแบบเขาจะลงตัวอะไร เพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ ผมควรทำคือ โคเอ็กล็อกซ้ายแบบเท่ๆไปเลยดีไหม แล้วถ้าเกิดว่าเขา Doctor Doom เรา ย้ายเจฟไปได้ แต่ผมอยากให้เจฟเป็นฮีโร่ของผม แบบปิดเกมอะไม่รู้ทำได้หรือเปล่า เจฟ โอเคล็อกไปแล้ว location หนึ่ง พลังเขาไม่พอนะครับ กาโมล่าครับ เติมกลางยังไงก็สู้เราไม่ได้ โอเคผมขอโทษที่พูดแบบนั้น มันแรงไง เจฟย้ายออกขวาครับแล้วก็เล่น Doctor Doom นี่คือประโยชน์ของเจฟเพราะว่าเจฟมันย้ายได้ทุกคน ย้ายไปเติม power ใน location ที่เราต้องการได้แค่นี้มันก็ดีแล้วนะไม่ต้องแบบย้ายไป location ที่มันไปไม่ได้ก็ได้ Leader ปรับใหม่หรือจะสู้เจฟเจอ Snap ครับ เจฟมาแล้ว เจฟลงกลางมาเลย น่ารักอะ ให้ถูกความน่ารักไม่ได้เลย <laughs> นิดนึงนะ Daredevil ได้นะครับเพลงนี้ กลางเหมือนผมสู้ไม่ค่อยได้แล้วนะ แค่ลิซ่ามาตัวเดียวผมก็แบบ ผมก็กลัวแล้ว Storm ครับ No อะไรเอ่ย Electro เด็กเขาแปลกๆ
Wind, aid my hand.
โชคดีที่เรายังได้2นะครับถ้าได้2เราก็มีโอกาสสู้ได้ ผมมีเจฟด้วย กำลังคิดอยู่นะว่าแบบไหน make sense Leader จะก๊อปทุกตัวที่ลงมาเหมือนกัน ตัวพลังสูงสุดเท่านั้นเนาะ สิ่งที่เราทำได้คืออะไร snap เขาได้นะแต่แบบผมว่าผมไม่ snap สมลงอะไรไปเขาจะก๊อปใช่ไหม ในเทิร์นนั้นๆ อันนี้ลงได้เขาก๊อป พลังไม่ได้เยอะมาก Leader เป็น play ที่ คำนวณไปแล้ว หรือเปล่า ดึงมาซ้าย2ตัว ผมว่าเราย้ายเจฟไปขวาครับ เราดึงไอ้นี่มา2ตัวเขาลงด็อกเตอร์ดูมด็อกเตอร์ดูมโดนผมดูด แล้วก็ดูมพลังไม่ถึง ดึงพลัง2มา นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเจฟ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมต้องเจฟ อ่านมาจากบ้าน Sun SP ยังไงก็ต้องลงเป็น Daredevil ก่อนนะครับ ซ้ายนี่ผมปล่อยได้ฮะ ขอแค่มีเจฟนะขอแค่มีเจฟก็พอเราเซอร์ไพรส์เขาได้ทุกเมื่อครับ ล็อกเลนหนึ่งแล้วเอาเจฟไปหยอดเลนหนึ่งจบ ผมอยากทำเซอร์ไพรส์นะดูว่าจะทำได้หรือเปล่า Soul Stone สุดแรง จริงเป็น gem ที่แบบน่าเกลียดมากก่อนอะ โดนแล้วแทบจะสู้ไม่ได้นะครับเอสแมนชั่นบังคับลง เจฟ คือเจฟเนี่ยแค่ย้ายก็เก่งแล้วนะ แต่หน้าเขาลง drop 5ได้ตัวหนึ่ง curve เราไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ curve เรามี2กับ3เขาลงช่องนี้หรือเขาย้ายออกมาได้แต่ผมว่าเขาลงช่องอื่น สิ่งที่ผมทำได้คือเขาจะลงช่องนี้ผมผลัก ไปเลยนะครับ กลางเขาคิดว่าเขาแบบขาดแล้วไงแล้วผมไม่เติมแล้วด้วยคือแบบตามเหนื่อยแล้วตรงกลาง ลงซ้ายมาแน่ๆขึ้นอยู่กับว่าลงอะไรแค่นั้น ผิด อ่ะวัดกันแค่ตรงนี้แหละ วัดกันแค่ตรงนี้แหละพี่ชาย ผมล็อกขวาย้ายเจฟลงเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้แต่จริงๆควรจะล็อกซ้ายนะล็อกซ้ายเพย์เราพวกชางชีได้ อีอาอ่านออกไง เบบี้ ล็อกแล้ว snap ไปเลยครับ นี่คือ การกัน damage <laughs> แล้วเหมือนเขาจะลงบูมาเวลเว้ยผมรู้สึกว่าเขาจะลงบูมาเวลจะเป็น16ถ้าเขา snap คืนนะ ถ้าเขา snap คืนเขาลงไปบูมาเวลเป็น16ผมย้ายเจฟเข้าซ้าย นี่คือแบบผมเพย์คิดเพย์ลาวนะ บูมาเวลว่าเพื่อนซัน SP บอกที ผมแค่ลงตัวนี้ไป มีทางคือลงอย่างนี้เหมือนปลอดภัยกว่าเหมือนเก่งกว่า และนี้เพย์ลาบูมาเวล เขาไม่ snap คืน ถ้าเขาไม่ snap คืนเขาไม่น่ามีบูมาเวลนะครับ snap คืนเปล่า snap หน่อย นิ่งว่ะมันนิ่งมันใจนิ่งว่ะคนเนี้ย ยอมเลย ผมรู้สึกว่าเขามีบูมาเวลนะครับ เซนส์ผมมันบอก โอ้โห ไม่ใช่บูมาเวลแต่เป็นแมกนีโต แต่ได้อยู่ <laughs> เราเพย์เราทั้งบูมาเวลแล้วก็พลังแซงแมกนีโตด้วยสองอันนี้นะท่านี้แรงกันนะ15 damage ATO หาเจฟไม่เจอเลยครับตอนนี้ ผมยังต้องการเจฟอยู่นะ ผมว่าเราเล่นเจฟแล้ว Professor X ล็อกไปใน location ของเจฟยังได้เลยนะครับถือว่าดีเหมือนกัน กูเจอพิลิศาสนะ โอ้ เขาใหญ่ทุก location เลยอะ Baby it's Jeff <laughs> It's Jeff here อย่าโดนโปรโอ้ย ถ้าไม่โดน Professor X จะดีกว่านี้นะครับ พอโดนนี่ลำบาก เด็คเขาเป็น Doom Wave เหรอ น่าจะ Doom Wave นะ 4 ตัวเปิดมาอย่างเงี้ย ชัดเจน อาจจะเล่นเป็นชางชีกับอีกตัวหนึ่งอะ ที่เท่าที่ผมคิด เจฟย้ายลงกลางได้ กำลังคิดว่ายังไงให้ปลอดภัย เขาอะเล่น เขาจะเล่น ชีฮักกลาง เขาเล่นชีฮักกลางต่อยขวาได้ แต่เรามีด็อกเตอร์ดูม เราแค่ด็อกเตอร์ดูมไปไม่ต้องทำอะไร GG แล้วผมย้ายเจฟเข้ากลางจะ perfect กว่านี้ X23 ผมรอเจฟอย่างเดียวเลยครับ เกมปิดของผม เนี่ยแหละ เกมปิดของผมมันต้องมีเจฟ โอ้ เวรกรรมแล้วครับ แย่ยิ่งกว่าแย่
Opponent snapped.
Snap มาเลยเหรอ ใจเย็น ค่อยๆเล่นกัน ผมทำลายทางซ้ายมือได้ เจฟลงได้ปะเฮ้ย เฮ้ย ได้ปะไม่ได้ มันไม่มีแสง ทำลายทางซ้ายมือน่าจะดีกว่านะครับ แล้วทางขวา ขวามือมันอันตรายนะ อย่างนี้ดีกว่า ใหญ่ๆ
Wind, aid my hand.
I have Jeff I have Jeff เฮ้ย ทุกคน ความลับของเจฟ ผมเจอแล้ว เจฟมาลงที่ Space Tone ได้ เฮ้ย โคตรโหด เรา snap คืนเลยปะว้าว เพิ่งรู้ เพิ่งรู้ เพิ่งเห็น รู้หรือเปล่าว่าเจฟมาลง Space Tone ได้อะ รู้หรือเปล่า <laughs> เอ้ย มันโหด อยากทำอะไรก็ทำไปเลยเลนขวา ผมเอายัดเจฟลง Space Tone ไปแล้ว แล้วก็ซ้ายนะครับ ซ้ายลำบากนิดนึง ซ้ายปล่อย <laughs> เราแพ้อยู่ดีเราไม่มีดอก5เล่น อ้าว What Why you lock ทำไมล็อก มีอะไร แล้วเล่นยังไง อ๋อ มันยัดเจฟมา <laughs> ไอ้เจฟ มันก็มี Perfect Game อีกสักเกมหนึ่งครับเจอกับฮาว ผมว่าพอหอมปากหอมคอนะสำหรับเจฟ The Land Shark โหดใช้ได้ เกมนี้ผมตั้งใจเล่นหน่อยกัน เกมปิด ขอเข้มๆ ผ่านครับ เดาใจว่าเขาลงที่ไหน โอ้เจฟ The Land Shark ลงขวานะ คิดว่าเราผลักเข้า Murder World เท่ๆ <laughs> เจอผมแก้ทางมาเด Negasonic Teenage Warhead Negasonic ตายง่ายนะครับ เจอสไปเดอร์แมน
Friendly neighborhood Spider-Man here.
เราส่งให้เขาได้ปะ ลงกลางได้ไหม ลงกลางอาจจะดีนะครับ ทางขวามือเขาเป็น deck นี้ ว่าผมลงกลางไปก่อนแล้วกัน deck นี้ดูเหมือนจะเล่น combo toxic เขาเห็นผมแหละว่าผมเล่นอะไร
Opponent snapped.
snap เลยเหรอ อู้ มั่นใจไม่ใช่น้อย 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 <laughs> มั่นใจไม่ใช่น้อยเอาเกมปิดได้สักที มั่นใจไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ ผมไม่ snap แล้วกันนะครับ ผมอยากเห็นเขาโดนเจฟเดอะแลนชาร์กเล่น มั่นใจไม่ใช่น้อย <laughs> GG เจฟเดอะแลนชาร์ก
Victory.
ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมให้คะแนน เจฟแลนชาร์กไปที่ 8 เต็ม 10 คะแนนเฮ้ยผมชอบมากเลยกลายมาเป็นว่าแบบ มันเป็น drop 2ที่ดีมาก stat มันดีนะครับ แล้วแค่ความสามารถในการ move ของมันเนี่ย แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้คุณเก่งแล้ว แล้วมันสามารถ move ไปที่เลนที่อีกมันไปไม่ได้ คือในเกมเนี่ยมันมี location หลาย location นะที่ มันไปไม่ได้ โดนล็อกโดนนี่บ้างแต่เจฟวิ่งไปได้ ส่วนคะแนน deck นี้นะผมให้ไปเลย8เต็ม10เหมือนกัน deck นี้ก็เป็น deck ที่เก่งนะครับ คอมเมนต์กันมาได้ bye